<laughs> เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ทีเด็ดลุงพลพ่อ
สวัสดีครับอยู่กับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาตัวเต็งของเราไม่ทำให้ผิดหวังก่อนอื่นไปสรุปผลในค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวเต็งคู่แรกครับไลป์ซิกปะทะกับกลัดบัคเมื่อคืนจบที่ผลเสมอไปแบบไร้สกอร์นะครับกำแพงต่ำ สามจุดสองห้า เมื่อคืนไม่มีปัญหาหวานเจี๊ยบครับส่วนเคดาเฟ่เมื่อคืนก็เฉือนชนะเอลเช่ไปหนึ่งประตูเช่นกันเมื่อคืนสองตัวเต็งของเราหวานเจี๊ยบครับ ส่วนหน้าช่องของเรานะครับในส่วนของกลัดบัคก็จบที่ ศูนย์ศูนย์ ครับโคโมอาซัสโซโลไป สองศูนย์ นะครับก็หวานเจี๊ยบกันไปเช่นเดียวกันจากเคดาเฟ่ครับที่เฉือนเอลเช่ไปหนึ่งประตูส่วนแบรนด์เมื่อคืนบุกไปกดแม็กมา ศูนย์หนึ่ง นะครับแต่คู่ของออกฟอร์ดเมื่อคืนพวกเขาเอาชนะอิปสวิตไป หนึ่งศูนย์ ครับและนี่ก็เป็นห้าคู่คัดในค่ำคืนที่ผ่านมาครับแฟนๆเป็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับก็ถือว่าหน้าช่องของเราครับทำงานกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมยิ้มหวานกันต่อไปครับคืนนี้ยังมีอีกห้าคู่คัดสำคัญครับในส่วนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่จะเล่นจากเจ้าสัวน้อยฟูแล่มแฟนๆท่านใดอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันจากทีเด็ดลุงพลอย่าลืมไปเจอกันที่ บี ที ตองหกครับเข้ามารับข้อมูลได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเอาละครับถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกันที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมกันเลยครับ ทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะคืนนี้ไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยนะครับคู่ดึกเวลาตีสามเกมที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมไก่เดทองจะเปิดบ้านเจอเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับตามตารางคะแนนในปัจจุบันเจ้าบ้านอยู่อันดับที่เก้าของตารางครับชนะห้าเสมอสามแพ้สี่มีอยู่สิบแปดคะแนนส่วนฟูแล่มอยู่อันดับที่สิบห้าครับณปัจจุบันชนะสี่เสมอสองแพ้หกมีอยู่สิบสี่คะแนนเท่านั้นครับ ผลงานของคู่นี้เจอกันในรอบสามนัดหลังสุดเป็นทางฝั่งของผู้มาเยือนครับที่มักจะมีผลงานที่ดีกว่ากลับบ้านเสมอผลงานกำลังกระฉูดเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกำแพงที่บุกได้มากกว่าสี่จากห้านัดหลังที่ลงสนามไปครับ ผลงานของสเปอร์ห้าเกมหลังชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับเสมอหนึ่งและสองนัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป สี่หนึ่ง เลยนะครับรวมไปถึงปารีสแซงต์แชร์กแมงครับที่เปิดบ้านอัดพวกเขาไปอีกห้าต่อสามกำแพงจึงเก็บได้เพียงแค่นัดเดียวครับจากห้าเกมหลังสุด ผลงานของทีมเยือนครับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มลงสนามห้านัดหลังชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับแต่โดยรวมในเรื่องของกำแพงยังคงย่ำแย่พวกเขาบวกได้เพียงแค่สามจากสิบเกมหลังเท่านั้นเรียกได้ว่าสถานการณ์ไม่ต่างจากสเปอร์เลยนะครับส่วนผลงานในบ้านของสเปอร์ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับแต่ทางฝั่งของฟูแล่มอาการหนักไม่ชนะเลยแม้แต่เกมเดียวแพ้สี่เสมอหนึ่งและกำแพงฟุบทุกเกมครับตัวเจ็บเจ้าบ้านเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคูรูเซฟกี้ครับ แล้วก็ยังมีเจมแมตติสันนะครับที่ยังไม่สามารถลงมาช่วยทีมได้ส่วนทีมเยือนก็จะมีมูเนสครับกองหน้าตัวเก่งที่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บลักพาตัวไปครับ สิบเอ็ดตัวจริงของสเปอร์เกมนี้ใช้แผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับริชาร์ลิสันรับหน้าที่เป็นตัวเป้านะครับแล้วก็จะมีพวกกูรูสเปาลินยานะครับรวมไปถึงเบนตันกูครับที่จะคอยเป็นตัวจบอยู่ตรงกลางสนามส่วนฟูแล่มครับพวกเขาก็จะมีราอูจิมิเนสนะครับที่มาทำหน้าที่ไทโมเนสส่วนตรงกลางครับก็จะมีพวกคิงครับรวมไปถึงอิวบี้ผู้เล่นที่น่าจับตามองเกมนี้ไปที่ริชาร์ลิสันครับผลงานในรอบ สิบสอง นัดที่ลงสนามไปให้กับทีมในลีกเนี่ยยิงไปห้าประตูกับอีกสองแอสซิสต์นะครับก็ยังถือว่าเป็นผู้เล่นที่สเปอร์ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับช่วงนี้เกมก่อนคู่นี้ดวลกันมาสเปอร์เป็นรองทั้งการครองบอลและจบสกอร์นะครับตำแหน่งเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าไปไม่สูงมากตั้งไว้เพียงแค่ปอปอเท่านั้นเองนะครับสูงต่ำไปที่ สองจุดห้า ครับดูจากผลงานของทั้งสองทีมนั้นนะครับทางฝั่งของไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ช่วงหลังก็ฟอร์มหลุดครับแต่ถ้ามาดูผลงานนอกบ้านของฟูแล่มต้องบอกว่าใจชื้นขึ้นมาเยอะครับพวกเขาเล่นไม่ชนะใครเลยแถมกำแพงเนี่ยต้องบอกว่าหลุดไปทุกเกมด้วยเกมนี้ไม่มีเป็นอื่นครับยังมองไปที่ไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์พวกเขาจะสามารถเปิดบ้านและเฉือนฟูแล่มไปอย่างไม่น้อยหนึ่งประตูครับ ไปต่อกันที่เกมคู่ที่สองครับในส่วนของฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งพวกเขาจะดวลกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ผลงานตามตารางคะแนนในปัจจุบันครับทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นครับอยู่อันดับที่สามของตารางชนะเจ็ดเสมอสองแพ้ไปสองมีอยู่ยี่สิบสามคะแนนนะครับส่วนดอร์ทมุนด์ชนะหกเสมอสี่แพ้ไปหนึ่งมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนครับคู่นี้ผลงานเจอกันเบื้องต้นตลอดสิบนัดที่ผ่านมาสถิติยังคงเป็นดอร์ทมุนด์ครับที่สามารถคว้าชัยชนะได้มากกว่าห้านัดเสมอสองครับแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นเอาชนะได้สามเกมคู่นี้เจอกันในเกมล่าสุดเป็นทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ครับที่บุกถลุงไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปสองต่อสี่เลยนะครับ ในบ้านของเลเวอร์สี่นัดชนะมาหมดเลยนะครับพวกเขากำลังมั่นใจครับเอาชนะเบนฟิก้าถล่มไฮเดมเฮลวอฟบวกรวนไป หนึ่งสาม ครับก่อนที่จะเอาชนะซิตี้ช่วงกลางสัปดาห์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปศูนย์ประตูต่อสอง ห้านัดหลังกำแพงบวกไปสี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับ โดยที่ผลงานของทีมเยือนครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ห้าเกมหลังก็ไม่คิ้วเลยนะครับแต่ถ้าจะเอาไปเทียบกับทีมเจ้าบ้านพวกเขายังถือว่าเป็นรองชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งกำแพงบวกไปสองจากห้าเกมหลังครับ เลเวอร์คูเซ่นในบ้านของพวกเขานะครับห้านัดหลังชนะสามครับเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งกำแพงบวกไปสามส่วนทีมเยือนครับการออกไปเยือนของดอร์ทมุนด์ห้านัดหลังชนะไปสองครับเสมอสองแพ้ไปหนึ่งกำแพงบวกเกมเยือนไปสองนัด ซึ่งตัวเจ็บเจ้าบ้านยังเยอะเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเฟร์นันเดสนะครับที่ยังไม่พร้อมครับและยังมีรายอื่นๆอีกหกรายส่วนทีมเยือนมีเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นเบื้องต้นการจัดทัพนะครับเลเวอร์คูเซ่นจะใช้แผน สาม สี่ สอง หนึ่งครับปาติชิกเป็นตัวเป้าจะขยับข้างไปด้วยโพกูครับแล้วก็จะมีในส่วนของโมซ่าส่วนทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ครับพวกเขาใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งครับกูลาซี่เป็นตัวจบสกอร์นะครับจะมีชูรินบันดมไปถึงโชฟเบลลิงแฮมอยู่ตรงกลางสนามเกมนี้ผู้เล่นที่น่าจับตามองครับปาติชิกยังคือหนึ่งในนั้นการทำไปแล้วห้าประตูกับอีกสองแอสซิสต์จากเก้านัดที่ผ่านมายังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจครับ ในส่วนของการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับนัดล่าสุดดวลกันมาเป็นทางฝั่งของเลเวอร์คาบ้านนะครับดอร์ทมุนด์ไปด้วยสกอร์สองต่อสี่ซึ่งกำแพงเกมนี้ไปที่เสมอเท่านั้นและถ้ามาดูจากฟอร์มปัจจุบันยังคงมองไปที่ทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับว่าพวกเขาจะสามารถเฉือนชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปอย่างน้อยหนึ่งประตูครับการเจอกันตามสถิติเบื้องต้นแน่นอนครับว่าทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นจะเป็นรองแต่เกมนี้ขอมองไปที่ทีมเจ้าบ้านเท่านั้นครับ ขยับไปกันที่เกมคู่สามนะครับในส่วนของเอซีมิลานคืนนี้จะเปิดซานซิโร่ต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอครับซึ่งก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับสำหรับเกมคู่นี้ซึ่งผลงานของทั้งสองทีมครับเอซีมิลานเจ้าบ้านชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปหนึ่งมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนครับส่วนลาซิโอพวกเขาอยู่อันดับที่แปดของตารางชนะห้าเสมอสามแพ้สี่มีสิบแปดคะแนนครับ คู่นี้เจอกันในรอบห้านัดที่ผ่านมาเอซีมิลานยังเก็บชัยชนะได้ดีเหลือเกินครับชนะไปสามเสมอหนึ่งแต่นัดล่าสุดพ่ายลาซิโอคาบ้านไปหนึ่งประตูต่อสองกำแพงเป็นไปตามผลการแข่งขันเลยนะครับ เบื้องต้นเอซีมิลานตลอดสิบนัดที่ผ่านมายังไม่แพ้เลยนะครับชนะไปสองครับเสมอไปสามเกมภาพรวมในเรื่องของกำแพงก็บวกไปเบ็ดเสร็จเนี่ยหกนัดเลยนะครับ ส่วนลาซิโอครับห้าเกมหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับกำแพงบวกไปสามเกมล่าสุดเอาชนะเลเช่มา สองศูนย์ ถึงแม้ว่าก่อนหน้าจะมีพลาดท่าให้กับอินเตอร์มิลานไปก็ตามครับ ผลงานของมิลานในบ้านชนะไปสี่เสมอหนึ่งนะครับส่วนทีมเยือนเนี่ยพวกเขาชนะเกมเยือนได้เพียงแค่นัดเดียวและก็กำแพงบวกได้เพียงแค่สองเกมครับ ส่วนตัวเจ็บเจ้าบ้านมีสองรายนะครับส่วนทีมเยือนมีผู้ได้บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดสี่รายด้วยกันซึ่งสิบเอ็ดตัวจริงตามคาดนะครับเอซีมิลานเกมนี้น่าจะมาในระบบหน้าคู่กับสาม ห้า สองเลเอาประสานงานกับกูริซิสโดยจะมีโมดิสเป็นหัวใจอยู่ตรงกลางสนามส่วนลาซิโอใช้สามแนวรุกนะครับบนไลเตียอีชักเซนแล้วก็ซักคันนี่ครับผู้เล่นที่น่าจับตามองคริสเตียนปูริซิสเท่านั้นยิงไปแล้วห้าประตูกับอีกสองแอสซิสต์ก็ถือว่าผลงานไม่ธรรมดาครับการเจอกันในนัดก่อนเอซีมิลานครองบอลได้ดีกว่าก็จริงแต่พวกเขาแพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับ อยู่ที่ผลงานของกำแพงเกมนี้ไปที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง และสูงต่ำไปที่ สองจุดสองห้า นะครับในส่วนของค่าน้ำเบื้องต้นทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านยังคงเอ่อล้นเกมนี้ยังมองว่าทางฝั่งของเอซีมิลานครับพวกเขาจะสามารถเปิดม่านและเฉือนลาซิโอไปได้อยู่จากผลงานในรอบห้านัดที่ผ่านมาแล้วนะครับเอซีมิลานยังคงเป็นอีกหนึ่งทีมที่ไว้ใจได้กำแพงกระชูดกว่าทางฝั่งของผู้มาเยือนอยู่พอสมควรเกมนี้ไม่มีเป็นอื่นครับไปที่ปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับ เกมคู่สี่ไปกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนครับบาร์เซโลนาจะเปิดคัมป์นูต้อนรับการมาเยือนของอาลาเบสครับตามตารางคะแนนในปัจจุบันครับทางฝั่งของเจ้าบ้านบาร์เซโลนาพวกเขาไปอันดับสองรองจ่าฝูงนะครับไล่หลังมาดริดมาเหลือแต้มเดียวแล้วนะครับชนะสิบเสมอหนึ่งแพ้สองมีสามสิบเอ็ดคะแนนส่วนอาลาเบสอยู่อันดับที่สิบสี่ครับชนะสี่เสมอสามแพ้หกมีอยู่สิบห้าคะแนนครับ การเจอกันของทั้งสองทีมในรอบห้านัดที่ผ่านมาครับเจ้าบ้านต้องบอกว่าสถิติชนะแปดเลยนะครับที่เหลืออีกสองนัดเป็นการเสมอส่วนผลงานของบาร์ซ่าห้าเกมหลังเพิ่งไปสะดุดแพ้ให้กับเชลซีมา สามศูนย์ นะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ก่อนหน้านั้นก็ชนะได้สามเสมอหนึ่งครับกำแพงบวกไปสองเจ้าหนึ่งและหลุดไปสองเกมส่วนอลาเบสสองเกมหลังไม่ดีนะครับพวกเขาเพิ่งไปแพ้คิโรนาแล้วก็เซลตาบีโก้มาสองนัดติดครับตลอดสิบนัดชนะได้เพียงแค่สามเกมผลงานแน่นอนครับว่าเป็นรองบาร์ซ่าอย่างชัดเจนครับในบ้านของบาร์ซ่าสี่เกมหลังชนะมารวดเลยนะครับล่าสุดเล่นในบ้านถล่มบิลเบาไปสี่ดอกส่วนทีมเยือนอลาเบสออกไปเยือนห้านัดหลังชนะได้เพียงแค่นัดเดียวครับ จูบ้านขาดผู้เล่นไปสี่รายนะครับเบื้องต้นจะไม่มีโลเปสรวมไปถึงกาบี้ส่วนทีมเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวการจัดทัพสิบเอ็ดตัวจริงฮันซี่ฟลิกใช้โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เป็นตัวเป้าครับแล้วปาฟอร์นันโตเรสไปอยู่ด้านซ้ายตัวกลางเป็นโอโมและทางขวาเป็นโยมาส่วนทางฝั่งของอลาเบสเกมนี้ก็จะใช้ระบบหน้าคู่ครับบอยจะเย็นประสานงานกับมาร์ติเนส เกมนี้ผู้เล่นที่น่าจับตามองครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ผลงานยังคงยอดเยี่ยมตอนนี้นะครับก็ยังยิงประตูไม่หยุดเลยนะครับซัดไปแล้วแปดประตูจากสิบนัดถึงจะอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วนะครับแต่ก็บอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นครับเกมก่อนคู่ที่เจอกันมาบาร์ซ่าครองบอลได้เบ็ดเสร็จและเด็ดขาดรวมไปถึงโอกาสจบสกอร์แต่พวกเขาสกอร์ไม่ขาดครับเกมที่แล้วเกมนี้กำแพงไปที่สองเมตรเลยนะครับสูงต่ำไปที่ สามจุดห้า แน่นอนครับว่าบาร์ซ่าเกมนี้ยังไงก็ยังมองว่าพวกเขาจะสามารถชนะได้นะครับไปลุ้นสามประตูจากบาร์ซ่ากันครับสองลูกเนี่ยบาร์ซ่าไหวแน่ครับแต่ไปลุ้นลูกที่สามเอาแบบชัวร์ๆบาร์ซ่าคืนนี้มาแน่ครับ สำหรับเกมคู่สุดท้ายไปดูในส่วนของโอลิมปิกมาร์เซยครับที่จะลงสนามเจอกับตูลูสปิดกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจในปัจจุบันโอลิมปิกมาร์เซยครับพวกเขาในอยู่อันดับที่สองเป็นรองเพียงแค่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเท่านั้นตอนนี้พวกเขาลงสนามไปสิบสามนัดชนะเก้าเสมอหนึ่งแพ้สามมียี่สิบแปดคะแนนนะครับส่วนตูลูสอยู่อันดับที่สิบครับชนะสี่เสมอสี่แพ้ห้ามีสิบหกคะแนนครับการเจอกันของคู่นี้สถิติยังคงเป็นทางฝั่งของมาร์เซยครับที่ชนะไปทั้งหมดอยู่แปดเกมแล้วก็มีหลุดเสมอไปสองนะครับกำแพงก็บวกได้มากกว่าเจ็ดนัดผลงานเบื้องต้นโอลิมปิกมาร์เซยห้าเกมหลังครับพวกเขาชนะไปสี่นะครับแล้วก็มีแพ้ไปหนึ่งเกมกำแพงก็เป็นไปตามผลการแข่งขันส่วนตูลูสห้านัดหลังไม่ชนะเลยครับเสมอสามแพ้ไปสองครับส่วนโอลิมปิกมาร์เซยห้าเกมหลังของพวกเขาครับชนะไปทั้งหมดอยู่สามเกมครับมีเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งด้วยส่วนทางฝั่งของตูลูสออกไปเยือนห้านัดหลังพวกเขาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับ ในส่วนของเจ้าบ้านครับเกมนี้การจัดทัพเบื้องต้นพวกเขาจะใช้โอบาเมยังโกเมสรวมไปถึงกรีนวูดเป็นตัวชูครับส่วนทางฝั่งของตูลูสใช้แผน สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยตัวเป้าของพวกเขาครับจะใช้เป็นเอเมอร์สันครับแล้วก็จะขยับข้างไปด้วยเมื่อกรีนะครับที่จะคอยเป็นตัว support ผู้นั้นที่น่าจะตามมองเกมนี้ต้องไปที่น้องไม้เขียวเท่านั้นครับเบื้องต้นทำคนเดียวไป สิบ ประตูและยังมีอีกสามแอสซิสต์จาก สิบสอง นัดด้วยก็ยังถือว่าฟอร์มกำลังโดดเด่นเลยนะครับ หรือที่เกมก่อนคู่นี้เจอกันมาครับต้องบอกว่ามักเซครองบอลได้ดีกว่าและเอาชนะไปแบบเฉือนๆสามต่อสองสกอร์สุดมันกำแพงเบื้องต้นคู่นี้ไปที่หนึ่งเมตรครับสูงต่ำไปที่ สองจุดห้า ผลงานของทั้งสองทีมครับถ้าวัดกันที่ห้าเกมหลังต้องบอกว่ามีความห่างกันราวฟ้ากับเหวยังไงโอลิมปิกมาร์กเซยก็ยังเหนือกว่านะครับและแน่นอนเกมนี้ยังไงก็ให้ไปที่มาร์กเซยครับเพราะว่าทางฝั่งของตูลูสห้าเกมหลังไม่ชนะเลยเกมนี้จะให้ไปที่โอลิมปิกมาร์กเซยเท่านั้นครับ สำหรับห้าคู่คัดของลุงพลคืนนี้ต้องบอกว่าจัดมาแบบห้าลีกใหญ่กันเลยทีเดียวครับคู่แรกของรายการในส่วนของท็อตแนมฮอตสเปอร์คืนนี้จะเปิดท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มเกมนี้ยังไงก็แล้วแต่ยังคงเทใจให้กับสเปอร์นะครับเพราะฟูแล่มช่วงหลังผลงานต้องบอกว่าหลังผานครับส่วนเกมคู่ที่สองเลเวอร์คูเซ่นยังคงเป็นทางออกที่ดีกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งไปตบแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงเอติฮัสเกมคู่สามศึกบิ๊กแมตช์ในส่วนของฟุตบอลอากัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเอซีมิลานดวลเดือดกับลาซิโอเกมนี้ยังไงก็ต้องเอซีมิลานครับส่วนเกมคู่สี่หนึ่งเดียวจากฟุตบอลสเปนบาร์ซ่าดวลกับอาลาเบสเกมนี้ต้องบอกว่าบาร์ซ่าเท่านั้นครับคือคำตอบสุดท้ายส่วนเกมคู่ที่ห้าทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์กเซยดวลกับตูลูสซึ่งตูลูสอยู่อันดับสิบครับส่วนมาร์กเซยอยู่อันดับที่สองเกมนี้ยังคงมีระยะห่างกันอยู่พอสมควรแถมห้าเกมหลังฟอร์มไม่ดีด้วยเกมนี้ยังไงก็ต้องไปที่มาร์กเซยเท่านั้นครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดครับห้าคู่ที่ลุงพลคัดมาฝากหลานๆถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดลงไปแล้วครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ